เหยียบ อ่าเสียงลูกปืนมันจะดังขึ้นนะครับเหยียบ เหยียบ อ่าเหยียบอ่านี่นะครับคือลูกปืนยันนะ เสียงที่มันดังนะครับอ่าวิดวิดแบบนี้นะก็เกิดจากลูกปืนคลัตช์มันไปจ่อชนอยู่กับหวีกดอยู่ตลอดนะครับทำให้หน้าลูกปืนเกิดเสียงดังแบบนี้นะ อันนี้นะครับทางปั๊มคลัตช์บนนะเขาก็จะตั้งเกลียวมา VIGO เนี่ยมันจะอยู่ถ้าปั๊มเดิมนะเริ่มตั้งแต่หนึ่งเกลียวครึ่งขึ้นไปนะครับสองเกลียวครึ่งมากสุดตัวนี้ตั้งมาเกือบสิบเอ็ดเกลียวก็แปลว่าลูกปืนเนี่ยไปชนอยู่กับหวีตลอดเวลานะครับตัวปั๊มคลัตช์บนนะลูกปืนคลัตช์แตกนะครับเนี่ยสปริงขาลูกปืนมาอยู่นี่เลยเนี่ย เนี่ย นะฮะเห็นเลยเศษลูกปืนนะครับเนี่ยอ่ะนี่มันยันอยู่ตลอดนะครับเนี่ยไม่เหลือพื้นที่เลย รื้อออกมาแล้วเสียงที่ดังนะครับก็เห็นไหมฮะนี่ขาเหล็กนะครับกระเด็นมานี่นะลูกปืนกระจุยเลยนี่ขาดนะครับหมดเลยนะแล้วก็แตกกระจุยนะตัวปลอกลูกปืนมันสึกเป็นรูเลยครับเพราะว่า มันกัดเป็นร่องเลยอันเนี้ยเวลาเราเหยียบเนี่ยมันจะสะดุดนะต้องเปลี่ยนชุดคลัตช์ที่ทำการรื้อออกมานะครับตัวนี้เป็นผ้าสลับก้อนนะ แข็งมากนะครับลูกปืนมันไปจ่อกับหวีเห็นไหมครับเนี่ยรอยมันนะปลอกลูกปืนนะครับฝาเสื้อหน้าของเกียร์นะเวลาคลัตช์มันแข็งหรือเนี่ย ลูกปืนนะครับมันจะไปกัดตรงปลอกเนี่ยจนมันวุ้มอย่างนี้เลยนะก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับถอดมาเปลี่ยนนะแล้วก็อัดกาวใหม่นะครับเปลี่ยนซีลใหม่ด้วยนะชุดนี้เราเปลี่ยนเป็นชุดผ้าผสมทองแดงพรีเมียมสิบเอ็ดนิ้วนะครับให้ลูกค้าหวีสองชั้นนะแล้วก็เซ็ตปั๊มคลัตช์บนล่างใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ลูกปืนกดคลัตช์ปลายเกียร์นะในส่วนของไฟวินเราก็ปรับหน้าให้เรียบร้อยนะพร้อมใช้งานอันนี้ถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับเนื่องจากมีการเปิดฝาหน้านะเปลี่ยนตัวฝาหน้าเกียร์ด้วยเปลี่ยนตัวใหม่นะครับปลอกก็จะปกตินะแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะ เดี๋ยวทากาวหน่อยนะครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับตัวฝาเสื้อหน้านะแล้วก็เดี๋ยวติดตั้งชุดลูกปืนได้เลยนะครับติดตั้งชุดลูกปืนคลัตช์เรียบร้อยนะครับอ่านี่ สมบูรณ์นะเปลี่ยนฝาเสื้อใหม่นะเรียบร้อยครับ ติดตั้งชุดคลัตช์เรียบร้อยแล้วนะครับแผ่นหวีไฟวิน